เฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้โห
วันนี้ เอ๊ะ
ทำหนึ่งสาม
เราจะมาพบกับรายการ รายการอะไรวะ
เปิดอะไร
Slender
รายการ
เดินทะเล
ไม่มี กูยังไม่ตั้งชื่อ วันนี้ก็ผม
บอกมันอยู่เปรียบเสมือนคำพูดครอบงำ
ซอมบี้ จะมา cast
ซอมบี้
จิตใจ
เกม
ตัวเฮีย
ให้
เฮียเฮียเลย
เนื้อความฝันทั้งหมด
จะมา cast เกม
หายแล้ว
Slender มวยหัวแคน เยสโด
ของ
ด่าตัวเองก็ได้ไหม
เราถึงจะสองเราถึงจะยิงได้
Slender มวยหัวแคน โดยภารกิจครั้งนี้ เราจะให้คุณไปล่าท้าผี
สอง
ทุยไม่ใช่
ไป เอา
จะให้ไปเก็บ
ขายหมด
สมุด
หมด
แปดเล่ม
เย็นไปแยกภาค
ยาที่หลบ
สัตว์ มึงจะ
เอา
มึงจะขัดจังหวะกูไปไหนวะหมู โดยครั้งนี้เราจะไปเก็บสมุดแปดเล่ม
ฮะ
และเก็บครบเราต้องกลับมาบ้านนะ
ธนาคารชื่อว่าซี ไอเอ็ม บี ซี ไม่มีชื่อเต็มบอก
มันเริ่มกันเลยดีกว่า
บ้านอยู่แบงค์
เปิดปิดไฟฉาย
โอ้โห กลุ่มมีสามสองนัด
ไอ้เหี้ยเฮ้ย ติดดิ ไฟฉาย
แล้ว
อ้าว เวน เออ ติดละ
ไอ้โอเคมันวิ่ง
ของวัด
โอ้โห
อื ม สมุดแปดเล่ม เอ้ยเออ
โอ้
ไม่มีเหี้ยอะไร อาจจะมีในอ่างล้างหน้าก็ได้
น้ำเมืองทอง
ไม่มี
นะ มานะ
โอเคแล้วมา
แบงค์
อ๋อ ในคุกแม่งมีห้องครัวด้วย
เขาต้องไป
เย็ดโด ยังไม่เคยเจอห้องครัว โต๊ะแม่งใหม่ยังวะ ไอ้ชาติ
แบงค์โอเคโอเคโอเค
โต๊ะแม่งอย่างสะอาดนะ
ที่หาไม่ทันกว่าจะได้มา
เตาแม่งอย่างสะอาดนะ
อ่าที่เรา
เฮ้ย เจอแล้วเล่มที่หนึ่ง อันแน่ เสร็จกู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เก่งมากที่เก่ง
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
มันเปิดสร้างเลย
อืม
เป็นแหล่งของมอเตอร์ โอ้โห
พอดูปะเนี่ย
ไม่ดู
ไม่รู้ว่าภาษาที่สร้างขึ้นด้วยมือเขาเลยที่มันมีเป็นแบบเบิ้มเป็นถึงสองเท่าในนี้เลยเหรอ
อื ม เออทางนี้ชัวร์
แล้ว
ไปฮะ
โอ้โห จัดการเขารู้แต่กูไม่รู้อะครับกระสุนคือมีสิบหกนัด สิบหกนัดเอสแท็กคือโมเทล หนีไปที่โมเทลโอเคได้
หืม
บางครั้งทำ
อ๋อ ที่เราอยู่ในคุกประเทศญี่ปุ่น
ผี
หรือนี่
ดีเหรอ ดีเหรอนะดีเหรอกดชิปกระสุนโอ้วิ่งไม่ทีแล้ว
โอ้ สุดยอด มันเขียนกันว่า
แล้วอะไรดีวะ เราต้องไม่หนีปัญหาเราต้องสู้กับปัญหาครับโอ้สิ่งที่เราเขียนขึ้นมาเราต้องยิงมันไป
โปรดใช้วิจารณญาณในการชมทุยไม่ใช่ไอ้สัตว์ แปลมั่วชิบหาย
อย่างน้อยก็นัดหนึ่งต่อหนึ่งตัวเมื่อกี้ได้ยินไปสิบกว่านัดไม่กว่าจะตายสองตัว เยอะเยอะหนึ่งสองสามสี่โอ้โหห้าตัวอู้อู้กอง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 
ฝั่งนี้มีปะวะ
ไฟฉายนี่มันก็หมดอยู่ได้เฮ้ยต้องรอชาร์จ รอชาร์จแล้วสองรอบอ่าสองสองหมดยัง
พี่เอกเล่นอันรันเดฟไม่เป็น
โหลด
โอ้สี่แล้วโอ้โห
นี่หว่า
ธนาคารอ่ะ
เออ เพจมันเข้าคลิปกูหมดเลยทุกอัน
ของซีไอเอ็ม บี มันมีสองโปรโมชั่นแต่ธนาคารของ
ครับ
Citibank อ่ะโปรโมชั่นมันเยอะจะเอาแค่สองสามอันหรือว่าเอาทั้งหมดเลย
เออกูยังไม่อยากเรียนตอนนี้หมู ไอสัตว์อัดคลิปอยู่
ไม่ต้องใช่ไหม
จะให้กูเรียนอีกแล้ว
ลอง ลองเล่นแล้วทีนี้
อันนี้มันก็เรียบร้อยแล้ว
เออ เรียบร้อยเรื่องของมึงครับ กูกำลังตามหาสมุดอยู่
ฮะ ไอ้สี่สามทุ่มใครกิน
นี่อะไรกัน
เดี๋ยวเป็นถุงตาดำนะ
นี่สายตาเราไว้โอ้โหเช็ค
เหี้ยอะไรมึง อะไรถุงตาดำมันมีแต่ถุงน่อง
โอ้โหตื่นฟิล์มครับ ฟิล์มโอ้โหเยี่ยมเลย
แดกมาม่ากิน
อืม
เอ้ยอะไรวะกูจะทำดูหนัง
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยอะไรยังไม่เจอผีเลยไอ้สัตว์หืม
แต่ข้างหลังบานเลยบานเลย
เฮ้ยเห็นเหี้ยอะไรแบบๆไม่ใช่มั้ง
ดูสัก อยากของของสักหน่อยนะ นะขอยิงนะครับ
เออ
ไม่ใช่มันยี่ห้ออะไรเนี่ยบอกมาอะไรกันเนี่ยเออ
หันขวา เฮ้ยจุบทางสะดวก
ดูหนังแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
ของนี้ของนี้
ไอ้เหี้ยห้องตัน
แสง เยี่ยมแสงสว่างมันจะฮิวเรานี่โอ้โหเจ๊เกิดง่ายไปไหน
เอ้ย โอ้ โอ้ชัดเลย
เฮ้ยจะสับกดตัวหลัง
กูคงไม่อยู่ให้มึงหรอกหรอกไอ้ควาย
แล้วอ่า มัน
<laughs> มึงโผล่มาแบบเนี้ย
เฮ้ยเจ๋ง
ใครก็จะอยู่ให้มึงหรอก
อยู่ไม่ได้เซฟงานของเฟซทำไมวะเนี่ย
ได้ไอ้กล่อง กล่องอาวุธต้องใช้มือสกิลพิเศษในการเปิด อ่า
เออวันนี้ยังไม่เข้าแอตแลนติก้าเลยนี่หว่า
เก็บทุกแผ่นเลย
อืมไอ้เป็ดเออคุยกันให้หมดเลยคุยกันให้พอเข้าคลิปกูหมดแล้ว
เอ๊ะเขาหลับทางนะครับ
เอ้ยเคสเข้าแอตแลนติก้าอีกวะ
เออไอ้สัตว์ เอาต่อไอ้เหี้ยอะไรวะ ตกใจ
ไอคิว
โอ้โหตรงหน้ากู
มึงเข้าแอตแลนติก้ายังถ้าเข้าแล้วกูได้ไม่ต้องเช็ค
เออเรื่องของมึง
ยังยังไม่เข้ายังไม่เข้า
แต่เข้าใช่เออเดี๋ยวกูเช็คให้
ไอไอโอ๊ตมึงเกมมันเป็นเกมออฟไลน์หรือว่าเกมอะไรวะ
ออฟไลน์ดิเหี้ยอ้าวไฟดับเอ้ยไฟฉายติดดิ ติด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 ดิวะ
บอสพวกนี้กี่โมงวะโอ๊ต
เออเรื่องของแม่งเลยเหี้ย
ไอโอ๊ตตกลงมันเป็นเกมอะไร
ไม่ต้องกูมึงคิดว่ากูไม่อยู่ในสกายสักวิได้ปะไอ้สัส
ไม่ใช่กูจะถามเผื่อกูจะได้โหลดมาเล่นมั่ง
Slender Man เกมหาสมุด แล้วก็หนีผีไอ้เหี้ยแล้วไฟฉายไม่ติดวะ
มันโหลดนานมะ
ฮะไม่ถึงไม่ถึงห้านาที อ่าติดละไอ้เย็ดเป็ดเออ
ส่งส่งลิงก์มาหน่อยดิ
หาเอาดิ Slender Man
วิคิมาตีอยู่ ทำไม
แค่อะไรวะหมู
Slender มวยหัวแคนเย็ดเดียว
เอาไอที่ไอที่โอ๊ตมันเล่นอยู่อ่ะ
ไม่เจอแปดเล่ม สัตว์ยังตามไม่เลิกนะมึง
มันหลุดบ่อยมันก็ไม่
ตื้อจริง
มันไม่คือจะตีกูเนอะบายแล้วบิงหาย
เฮ้ยเจอห้องทำงานไอสัตว์เอ้ยต้องเป็นห้องทำงานของผอไม่ใช่ ต้องมีสมุดสักเล่มสินะ โต๊ะทำงาน
แต่แต่ไม่โดนหรอก
ต้องมีสมุดสัก
เออกูต้องไป เลยเนี่ย
เล่มหนึ่ง
เปิดเลยพ่อ
ห้องทำงานเหี้ยไม่มีสมุดเลยวะ
รู้ค่ะ
ก็ติ่ม
โดน
สมุงสมุดให้กูเก็บสักเล่มก็ไม่มี เฮ้ย
กระดาษที่มีเขียนไว้กระดาษจุ่ม
จะไปฟังคุก
แผ่นนี้ไม่ได้บอก
เฮ้ยทำไมห้องนี้มันมืดจังวะ
เขาเขียนไว้ ต้องไปหา
เฮ้ยคุกหินไอ้สัตว์
ได้ค้นหาเลยก็ได้
หรือว่าเฮียอะไรวะเนี่ยคุกไม้ไม้เออใช่ไม้
ว่า
ประตูนี้คือประตูอะไร
มานะ บางอย่างอยู่ข้างนอกเนี่ยมีผู้ชายหลายๆคนรวมกลุ่มอยู่ข้างนอก
เปิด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 ไม่ได้
ไม่น่าเดิน
ไอเพชรอยู่ปะวะเนี่ย
ตามมาได้ครับจริงๆ
เฮ้ย
อยู่
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูกู
ระวังระวัง
กูเลือดเจ็ดหมื่นแล้วเพชร
ใจเย็นพี่พี่อย่าเพิ่งมาหลอกผม
ของเป็นลำโพงด้วยเหรอ
ใจเย็นครับ
เออ
ใจเย็นครับเราพวกเดียวกันปิดไฟแม่ง
ใจเย็น มีมีประตูเหรอ
อ่าฮะ
ต้องรอนะครับตอนนี้มีตู้อยู่กับภาษาได้ของจริงอ่ะโอ้
ควายโง่ ไม่เจอกูหรอก กูจะนั่งอยู่ตรงนี้
จริง
จนกว่ามึงจะเล่มที่สอง
มาสิวะตามมา
เฮ้ย
เออนี่ตู้อะไร
กูรู้มึงมองไม่เห็นกูเพราะกูปิดไฟกูก็เลยมองไม่เห็นมึงมึงก็ต้องมองไม่เห็นกูเฮ้ย
แบบนี้
เอ้าเฮีย
มีภาษาอังกฤษไหมไม่มีเลยอ่ะ
ตายเลย
ตอนนี้ไปไหนวะเฮ้ย พลังพลัง ตึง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 
พอดีกว่าจบ